ในวันนี้ก็อยู่กับตัวเด็กกระโปรงเช่นเคยนะครับ เราจะมาพูดถึงการเจาะลึกข้อมูลของ Upgrade Titan Cinemaman นะครับ ก่อนจะเริ่มคลิปนะครับ ขอขอบคุณทุกคนที่เข้ามากด Subscribe จนถึง สองพันสองร้อยสี่สิบ แล้วนะครับ ส่วนใครที่เผลอหลวมตัวเข้ามาก็ฝากกด Subscribe กดไลค์ กดแชร์ กดกระดิ่งสักคนละจึกก็ยังดีนะครับ โดยในข้อมูลในวันนี้เนี่ยผมจะอิงข้อมูลมาจากเว็บไซต์ Toilet Tower Defense Game Fandom นะครับ ซึ่งในเว็บนี้นะครับเขาจะสรุปข้อมูลคร่าวๆนะครับว่าไอตัวละครแต่ละตัวเนี่ยมีข้อดีข้อเสียยังไงนะครับ และมีการอัพเงินแต่ละขั้นเนี่ยใช้เงินเท่าไหร่ status เพิ่มเท่าไหร่ด้วยนะครับ เอ๊ะแล้วพ่อหนุ่มข้างๆนี่ใครวะเนี่ย <laughs> ผมก็เปิดเปิดคลิปด้วยการมาอยู่ล็อบบี้สาธารณะด้วยนะประเด็น โดย Upgrade Titan Cinemaman นะครับ ราคาในการลงตัวครั้งแรกเนี่ยอยู่ที่ สามพัน เหรียญเลยนะ และก็มีเลเวลสูงสุดถึง แปด เลเวลนะครับ ที่สำคัญนะครับ รูปแบบการโจมตีของ Upgrade Titan Cinemaman เนี่ยจะมีทั้งหมด สี่ รูปแบบนะครับ เพราะงั้นเลยเป็นตัวละครแรกนะครับที่มีรูปแบบการโจมตีเยอะที่สุดเลยเป็นระดับ Godly นะครับ ต่อไปจะพูดถึงในส่วนของตารางการอัพเลเวลและ status ต่างๆนะครับ ผมจะอธิบายเป็นแนวตั้งนะครับ ช่องแรกเนี่ยเป็นเลเวล ช่อง สอง เป็นราคา ช่อง สาม จะเป็นพลังโจมตีนะครับ ช่องที่ สี่ จะเป็น cooldown หรือระยะเวลาในการโจมตีต่อครั้งนะครับ ช่องที่ ห้า ดี พี เอส เนี่ยจะหมายถึงการโจมตีต่อวิคือรวมทั้งหมดต่อวินาทีนะครับ ช่องที่ หก Attack Radius จะเป็นระยะในการโจมตีนะครับ ช่องที่ เจ็ด คือราคาในการขายตัวนะครับ ช่องที่ แปดเนี่ยจะเป็นเขาเรียกว่า damage ต่อราคาเงินที่อัพอะครับเพราะงั้นนะครับตอนเลเวลเจ็ดเนี่ยจะเป็นราคาที่คุ้มค่าที่สุดในการอัพเลเวลนะ ในส่วนของตารางข้อมูลก็จะประมาณนี้นะครับอ่าถ้าเพื่อนๆอยากดูรายละเอียดเนี่ยผมจะไปแปะลิงก์ไว้ใต้ description หรือคำอธิบายของผมแล้วก็สามารถไปดูกันได้เนาะส่วนอันนี้จะเป็นข้อมูลรายละเอียดนะครับว่าตัวละครเนี้ยมันดีกว่าตัวอื่นยังไงนะครับอย่างแรกนะครับต้องบอกว่า Upgrade Titan Cinemaman เป็นตัวแรกที่ขึ้นเลเวลแปดได้นะครับแล้วก็เป็นตัวแรกนะครับที่เป็นระดับ Godly ซึ่งเป็นตัวละครที่มีวิธีการโจมตีทั้งหมด สี่ รูปแบบนะครับที่สำคัญคือเลเวลเจ็ดเลเวลแปดนะครับจะมีการโจมตีที่เรียกว่า Back Spike นะครับที่ทำให้ติดสถานะที่เรียกว่า Immobilize นะครับก็คือไม่สามารถขยับได้นั่นเอง อันนี้ไม่ชัวร์นะแต่คิดว่าเป็นตัวแรกของเกมที่ทำได้นะครับแล้วก็เป็นตัวละครที่สามารถโจมตีพวก Glass Toilet ได้นะครับก็คือไอ้พวก Toilet ใส่แว่นนะเช่นตัวนี้นะครับและที่สำคัญนะครับสามารถป้องกัน stun เนี่ยสามครั้งได้ทุกๆ สิบ วิด้วยนะ เป็นยังไงบ้างครับสำหรับข้อมูลคร่าวๆของตัว Upgrade Titan Cinemaman นะครับโดยรวมแล้วไอ้เรื่องของการเป็น Godly เนี่ยผมว่ามันมันเหมาะสมเว้ยในเรื่องของ damage อะไรเงี้ยมันค่อนข้างเยอะสุดแล้วก็จะเห็นว่านะครับ damage เนี่ยอยู่ที่สูงสุดอ่ะหนึ่งหมื่นสี่พันสองร้อยนะและต่อวิรวมกันอยู่ที่ เจ็ดหมื่นหนึ่งพัน ใน เจ็ดหมื่นหนึ่งพัน เนี่ยผมหมายถึงว่าต้องโจมตีโดนทุกส่วนนะครับสี่ส่วนนะฮะถ้าไม่โดน สี่ ส่วนอ่ะก็จะไม่นับว่าเป็น เจ็ดหมื่นหนึ่งพัน นะครับในส่วนของข้อมูลเนี่ยถ้าสมมติมีส่วนไหนผิดพลาดต้องขออภัยด้วยนะครับผมเอาเป็นว่าในส่วนของตัว status ก็ประมาณนี้ครับในส่วนของตัวเกมบ้างนะครับนี่ผมจะมาลง Toilet เอช คิว แบบ Nightmare เนาะแล้วก็จะอธิบายตัวละครไปว่าในส่วนของตัวเกมเนี่ยมันเป็นยังไงบ้าง ซึ่งต้นเกมเนี่ยมันไม่มีทางอยู่แล้วครับที่คุณจะเอาไอ้ Upgrade Titan Cinemaman มาลงได้นะครับแนะนำนะครับหาตัวละครที่ฟาร์มต้นเกมได้เช่น Mech Cameraman Laser Cameraman Car หรือ Scientist ที วี Man นะครับทั้ง สาม ตัวนี้ครับจะเป็นตัวต้นเกมที่ค่อนข้างดีที่สุดนะครับ ซึ่งในคลิปนี้เราจะมารีวิวเกี่ยวกับตัวเรื่องของแอนิเมชันตัวละคร Upgrade Titan Cinemaman เนี่ยผมก็จะข้ามส่วนนี้ไปเนาะแต่ถ้าใครอยากให้ทำคลิปรีวิวว่าการผ่านด่านปัจจุบันเนี่ยต้องทำยังไงก็บอกผมเดี๋ยวผมมาทำให้นะครับ เอาเป็นว่านะครับผมจะทำการ skip ไปถึงตอนที่เราได้ลงอัปเกรด Titan Cinema Man เลยนะ ซึ่งสำหรับผมเล่น Sainty ที วี Man เนี่ยการจะลงอัปเกรด Titan Cinema Man ตัวแรกได้นะครับจะอยู่ที่ประมาณ wave ที่ ยี่สิบเก้า นะครับถ้าลงไวกว่านั้นคือโอกาสผ่านด่านมันน้อยมากนะครับเพราะใช้เงินเยอะมาก อันนี้ผมหาทำเลในการวางก่อนกะว่าวางประมาณกลางๆประมาณนี้ตรงนี้แล้วกันในเลเวลหนึ่งนะครับจะเป็นการแค่โจมตีด้วยการปล่อยแสงสีแดงเท่านั้นนะพลังโจมตี สองพัน เป็น เอ โอ อี ระยะ ยี่สิบ นะครับอ่ะเข้าสู่เลเวลสองนะครับเลเวลสองเนี่ยจะมีการเรียกดาบเพิ่มนะครับอันนี้จะเป็นดาบสีชมพูตรงนี้จะเห็นนะครับว่าในวงโจมตีเนี่ยจะเป็นโจมตีระยะใกล้มากเป็นสีชมพูตรงนี้นะครับ ต่อไปนะครับในเลเวลสามเนี่ยเขาจะเพิ่มเขาเรียกว่าดีไซน์ตัวละครทางแขนด้านขวานะครับเขาจะมีทีวีปล่อยแสงมาเพิ่มนะครับระยะโจมตีก็เพิ่มขึ้นเป็น สามสิบ แล้วเนาะพลังโจมตีอยู่ที่ สี่พันสองร้อย นะครับและต่อวินาทีอยู่ที่ หกพัน นะครับในเลเวลสามก็จะประมาณนี้อ่ะกดอัพขึ้นเลเวลสี่เลยในเลเวลสี่ก็ไม่มีอะไรแตกต่างมากนะครับนอกจากแขนด้านด้านซ้ายเนี่ยเขาจะเพิ่มทีวีมาอีกอันเนาะปล่อยแสงสีแดงตรงนี้ ระยะโจมตีก็เพิ่มเป็น สามสิบห้า นะครับพลังโจมตี ห้าพันสี่ร้อย แล้วก็ต่อวินาทีอยู่ที่ เก้าพัน นะครับเอาจริงต่อวินาทีก็เริ่มถึงหลักหมื่นแล้วเนาะก็โอเคอยู่แต่นั่นแหละครับมันแลกมาจากการด้วยที่เราใช้เงินในการอัพตัวมหาศาลเลยสำหรับเลเวลสี่ก็จะประมาณนี้นะเอาสังเกตดีๆนะครับผมขึ้นหนึ่งเลเวลต่อหนึ่ง wave ได้เลยนะไม่ก็สอง wave เนี่ยขึ้นได้เลเวลหนึ่งแล้วมันมันคือตัว late game ที่แบบพอช่วงท้ายมันจะเอามาอัพเลเวลค่อนข้างไวนะครับอ่ะต่อไปเลเวลห้าเนี่ยจะมีการโจมตีเพิ่มมาอีกวงหนึ่งนะครับจะเป็นการยิงคอเลเซอร์จากตรงกลางอกนะครับต้องบอกเลยว่าระยะการโจมตีเนี่ยค่อนข้างไกลมากๆนะครับสังเกตวงสีชมพูด้านนอกได้เลยนะฮะถ้าใครที่เล่น ยู ที ซี ก็จะคุ้นๆเคยกับการยิงเลเซอร์แบบนี้นะครับในเลเวลห้าเนี่ยพลังโจมตีอยู่ที่ แปดพัน นะฮะแล้วก็ต่อวินาทีอยู่ที่ หนึ่งหมื่นหกพัน นะครับที่สำคัญจะเห็นว่าระยะในการโจมตีเนี่ยมันเพิ่มจาก สามสิบห้า มาเป็น ห้าสิบ เลยนะในเลเวลห้าเนี่ยจะทำให้แบบเราเคลียร์ wave ได้เร็วขึ้นนะครับมากๆเลยด้วยเพราะมันตีไกลมากอ่ะเก็บเงินอีก หมื่น ก็จะขึ้นเลเวลหกนะครับอ่าตอนนี้ก็ครบแล้วครับปลดเลเวลหกปุ๊บจะเห็นนะครับว่าข้างหลังเนี่ยเขามีถังเขาเรียกว่าถัง jetpack ละกันอยู่ด้านหลังเนาะในส่วนของดีไซน์ character ก็เปลี่ยนแปลงแค่นี้นะครับไม่ได้มีอะไรไปมากกว่านี้เนาะในเลเวลหกนะครับพลังโจมตีเนี่ยจะอยู่ที่ประมาณ เก้าพันหกร้อย ไม่ใช่ประมาณเดี๋ยว เก้าพันหกร้อย ถูกแล้วแล้วต่อวินาทีอยู่ที่ สองหมื่นสี่พัน นะครับระยะอยู่ที่ ห้าสิบห้า นะครับซึ่งบอกเลยครับว่าพลังโจมตีเนี่ยตอนนี้เยอะมากฮะแต่ถ้าเทียบกับจำนวนเงินที่จ่ายไปเนี่ยเราจ่ายไปทั้งหมด สามหมื่นสี่พัน เหรียญแล้วนะครับเพื่อให้มาถึงเลเวลหกนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยบางทีเอาตัวละครอื่นเนี่ยที่ใช้เงินน้อยกว่ามาอาจจะมีประโยชน์กว่าจริงๆนะยกตัวอย่างนะครับเช่น ยู ที ซี เนี่ย ยู ที ซี การที่เราปลดเลเวลจากเลเวลแรกไปถึงเลเวลสุดท้ายที่เลเวลหกอะครับจะใช้เงินรวมๆแค่ สองหมื่นแปดพัน นะครับจนบางครั้งเนี่ยผมคิดจริงๆนะว่าการลง ยู ที ซี อ่ะจะทำให้โอกาสผ่านด่านเยอะกว่านะครับ ต่อไปนะครับในเลเวลเจ็ดนะเลเวลเจ็ดเนี่ยจะเห็นว่ามันมี Black Spike โผล่มาข้างๆนะครับซึ่งจะเห็นนะครับว่ามันจะเป็นวงสีดำเนี่ยไอระยะมันค่อนข้างแคบนะครับในส่วนของ Black Spike เนี่ยจะเป็นการโจมตีที่ติดสถานะ immobilize นะครับหรือก็คือทำให้ไม่สามารถเดินได้นะครับเออแล้วขอเสริมไอตอนเวลามันยกมือเนี่ยมันคือมันป้องกัน stun อยู่นะนี่มันท่าเดียวกับ Wakanda Forever นี่หว่าในส่วนของเลเวลเจ็ดนะครับพลังโจมตีอยู่ที่ หนึ่งหมื่นหนึ่งพันเจ็ดร้อย นะและต่อวินาทีอยู่ที่ สามหมื่นเก้าพัน นะครับระยะอยู่ที่ หกสิบ นะเออผมขอเตือนนะมันบอกว่ามันกันสถานะ stun สามครั้งต่อสิบวิก็จริงนะ แต่ต้องเข้าใจว่าเกมนี้เวลาลงแบบ Nightmare เนี่ยแม่งสถานะรัวๆเพราะฉะนั้นอย่าลืมเอา Medic หรืออ่า Repair Drone มาใช้ด้วยนะ แล้วตอนอัพเลเวลต่อไปนะครับ ตอน เจ็ด ไป แปด เนี่ยใช้เงิน สองหมื่น แม่งเยอะมาก เยอะแบบเยอะชิบหายเลย <laughs> ผมก็พยายามข้ามไปช่วงที่แบบสำคัญสำคัญแล้วกัน อ่าตอนนี้เงินครบ สองหมื่น ปุ๊บ กดอัพเลเวลแปด ในเลเวลแปดนะครับ จะเห็นว่ามันมี Black Spike เพิ่มมาทางด้านแขนฝั่งซ้ายนะครับ ในส่วนนี้ผมไม่รู้ว่ามันสามารถทำให้ติดสถานะ Immobilize ได้ สอง ทีหรือเปล่านะ แต่เดาว่า สอง ทีแล้วกัน อ่าตอนนี้พลังโจมตีเนี่ย ต่อต่อวิเนี่ยมันขึ้นมา เจ็ดหมื่นหนึ่งพัน แล้วคือสุดๆของเกมนี้แล้ว ใช้เงินไปทั้งหมดนะครับ หกหมื่นเก้าพัน แปลว่าการอัพตันหนึ่งตัวเนี่ยเท่ากับเราสามารถมี ยู ที ซี ได้ทั้งหมด สอง ตัวเลเวลตันละอีก หนึ่ง ตัวแถมมานะครับเพราะงั้นน่ะสมมติใครเล่นต้นเกมจริงๆอะผมว่ายังไง ยู ที ซี ก็ดีกว่าเว้ยถ้าแบบเราวางตัวไม่ดีหรือแบบไม่สามารถทำต้นเกมได้ดีอะผมมองว่าไอ Upgrade Titan Cinemaman อะเล่นยากเล่นยากมาก แต่เอาจริงนะผมลองแล้วคือแค่มี Upgrade Titan Cameraman อะหรือ ยู ที ซี เนี่ยมันสามารถผ่านได้ทุกด่านในเกมนี้แล้ว ขอเน้นย้ำนะครับว่าผ่านแบบใช้ auto skip ด้วยแบบเรา auto skip จบภายใน สิบเจ็ดถึงสิบแปด นาทีได้เลยเพราะงั้นนะครับถ้าใครไม่มีก็ไม่ต้องน้อยใจนะฮะก็ใช้ตัว Upgrade Titan Cameraman ไปก่อนก็ได้ครับ อันนี้ในเกมที่ผมก็วางตัวที่สองแล้วนะแล้วก็เลเวลห้าด้วย <laughs> แต่จุดนี้ผมขอบอกเลยว่าถ้าขาด Repair Drone หรือ Medic อะยังไงก็ไม่ผ่านเว้ยเพราะสองตัวนี้ก็ไอ้ล้างสถานะเนี่ยค่อนข้างสำคัญครับเพื่อไม่ให้เสียเวลาเนี่ยผมจะข้ามมาที่ wave ห้าสิบเนาะสำหรับ wave ห้าสิบนะครับใช้เวลาไปประมาณ สิบหก นาทีครึ่งนะครับก็ค่อนข้างเร็วอยู่แหละ แต่เอาจริงเกือบไม่ผ่านนะครับเพราะว่าจุดที่ผมวางเนี่ยมาโดนสถานะค่อนข้างเยอะเว้ยอันนี้คือวางพลาดไปหน่อย เทียบกับตัว ยู ที ซี เนี่ยผมมองว่าระยะเวลาในการผ่านด่านพอๆกันเลย แต่แค่ว่า ยู ที ซี เนี่ยเราจะอาจจะต้องวางเยอะหน่อยละกัน กับไอ้ตัวนี้เราวางแค่ สาม ตัวเราก็สามารถผ่านด่านนี้แบบ Nightmare Mode ได้แล้วอะ อันนี้ให้ลองสังเกตนะว่ามันใช้ Black Spike แทงปุ๊บปึ๊บอ่าติด immobilize ก็คือขยับไม่ได้แล้ว ผมว่าไอเนี่ยคือข้อดีสุดๆของตัวไอ Upgrade Titan Cinemaman เลยนะ โดยรวมแล้วนะครับ มีโอกาสที่พลาดอ่ะจะไปผ่านค่อนข้างสูงกว่า ยู ที ซี แล้วกัน แต่ใช้เวลาพอๆกันนะครับ โดยรวมข้อมูลเนี่ยผมว่าผมน่าจะสรุปโอเคค่อนข้างเยอะนะ ยังไงก็ถ้าตรงไหนเป็นข้อมูลตกหล่นยังไงก็สามารถมาแบบแบ่งปันข้อมูลให้เพื่อนๆนะ โพสต์มาแบ่งปันกันได้ เอาเป็นว่าคลิปนี้ก็จบเพียงเท่านี้นะครับ เจอกันคลิปหน้าครับ บ๊ายบาย